เอาไว้ เอาจะไหนฮะ
จัดไปจัดไปโอ้ย ครับกับบรรยากาศฮัดเล่นคีย์บอร์ดครับพี่น้องครับ
เอาจริงเลยเด้
วันนี้มอบหน้าที่ให้น้าป้องครับหลังจากที่ฝนตกมาสามเดือนแล้วครับ บ่มีคลิปลงครับ ตั้งคีย์บอร์ดบ่ได้ครับเนื่องจากฝนตก ถือคีย์บอร์ดถือละอองฝนถือน้ำบ่ได้ครับก็เลยเก็บไว้เป็นสามเดือนแล้วครับที่บ่บ่ได้ลงคลิปใน YouTube ครับ มื้อนี้เลยเอาน้าป้องมาเล่นครับ หัดเล่นคือกันครับแต่เราคืบหน้าไปกว่าผมครับ ไม่ต้องไปซีเรียสครับถือว่าเป็นการผ่อนคลาย หลังจากการทำงาน เมื่อยล้าอ่อนเพลียมาพักผ่อนสมองไปด้วย การหัดเล่นคีย์บอร์ดล่ะครับ
ป่านนี้ตามจมยังนอกใจ
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับ หัดเล่นคีย์บอร์ดเริ่มต้น ไปกับช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับ
เมื่อเจ้าไปดี มันเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีกับเขา หน้าที่แฟนเก่า เจ้าจากใจ จบแบบ อย่างออกรันเวย์ความหักสองเรา ยินดี
โอ้โดนแห้งครับบ่ได้ออก
เว้ากับเขา
บ่ได้ลงคลิปครับ แล้วบรรยากาศ
มือเจ้าเอาเสาลงลง
กลับขึ้นมาครับฝนก็รู้สึกว่าสิสร้างซ่าลงไปแน่ละครับ
แขนส่ง
หัดเล่นคีย์บอร์ดเริ่มต้นไปกับช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับ ขอบคุณในการติดตามรับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องลุงเพี้ยนสายฮานำด้วยครับเด้อ
โอ้ย
ขอบคุณในการติดตามทุกหม่องบ่อนครับ ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องลุงเพี้ยนสายฮาครับบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศ เอ้ยอ้ายชายยิ่งน้องนุ่งสู่หม่องบอนครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอให้มีความสุขครับในการหัดเล่นนะครับ คลิปนี้เอามาโซโล่ครับ <coughs> ไม่ได้บอกตัวโน้ตครับไอ้นะปองเล่า
โอ้มันจะบังไฟ
<laughs> ค่ายเลียดครับ
มันจะบังไฟมันจะเตรียมตัวเลย
เออ เออมุนนี่ปุ้ยครับคลิปนี้ครับบ่ต้องห่วงครับเอา